คู่จิ้นสุดฮา บอยพิษณุ และต้นหอม
จุ๊บจุ๊บตลอดเลยล่ะนี่แหละ
มีก็มีนี่แหละแต่ไม่กล้าบอกเพื่อนเป็นไงเยี่ยมไหม
มี
อร่อย
เออ
ขนาดพี่นั่งใกล้ๆนะยังมีอารมณ์เลย
ค่ะ
เออ
และผมล่ะจะเหลือเหรอพี่
เฮ้ย
เออ
อันนี้ผมให้ในรายการเท่านั้นนะถ้า
เออ
เออ
ถ้าไม่มีรายการคุณต้นหอมไม่มีโอกาสได้แอมผมนะ
เออ
เป็นวาสนาดิฉันมากเลยบอกเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ผ่านมึงไม่ได้หรอก
บ้าเปล่าเนี่ย นี่คบกันมากี่ปีเนี่ยเพื่อนกันเนี่ย
เอาเอาคบเป็นเพื่อนนะ
อ่า
โอ้ไม่ได้เขาเป็นอย่างอื่นมีเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอคะ
ประมาณ สิบกว่าปีพี่หม่ำ
เหรอ
เออ
ประมาณสิบปีค่ะพี่หม่ำ
สิบปีพี่หม่ำพี่หม่ำแขกอยู่ทางนี้มองไปทางไหนล่ะ
เออ มองมาฝั่งนี้มีอารมณ์มาดิ
ช่วงโควิดทำงานไม่ได้ไปทำอะไรช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ให้แขกเรียกตามบ้านเอาค่ะ
อ๋อเลือกตามบ้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออพอที่จะไปบ้านพี่ได้ไหมน้อง เคยทะเลาะกันไหมบอยกับต้นหอม
อุ้ยบอยเพื่อนกันมันก็มี feel บางมุมไงพี่หม่ำนึกออกป่ะ
เออ
หลังๆเนี่ยคือ
เออ
ที่แบบทะเลาะกันพี่เคยทะเลาะกับพี่แท่งปะล่ะจนแบบว่า
แบบว่าพอ
เคยดิเร็วๆนี่เองเจ็ดวันนี่ไม่คุยมันเป็นสองอาทิตย์
เออ อ่า
โอ้ยเหรอ
มันไปอำพี่ตา
อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่ตาเลยถ้าพี่ตาบวชเนี่ยไอ้เท่งไอ้ไอ้มึงมึงว่าจะตั้งชื่อพี่ตาว่าไง น่าจะเป็นเจ้าคุณปัญญาเอ่อพุทโธโนโบนัสมันบอก ผมแท่ง
นี่ไม่ได้เลย
คนคนนี้เหมือนพ่อกูคนหนึ่งเลยนะคุณบอกไว้ก่อน่
นี
หรือเรากดตรงคำว่าโนโบนัส
พี่ โทษนะพี่พี่สามคนนี่เหมือนกันเลยนะ โหน่งอีกคนนึงโหน่งก็ชอบพูดอย่างเงี้ยแหละ
อืมไม่ได้เลย
แล้วได้มั้งไหม
ก็ได้ทุกปีนั่นแหละแต่มันแย่อยากได้เยอะไงจริงๆอันนี้นอนกับเมีย
อืม ครับ
ค่ะ
เพิ่งแต่งไปใช่ไหม
ครับผม
เออเป็นไงเยี่ยมไหม
อร่อย
เออไปฝรั่งเขาร้องเหมือนเราเปล่าวะ
อ่ะ ก็เหมือนคนไทยนี่แหละ
เขา เหรอ
อะไรพี่
เขาพูดไทยได้เยอะไหม
พูดเยอะพี่พูดเยอะหลังๆนี่เริ่มพูดเยอะละเริ่มรู้เยอะละ
พูดเยอะใช่ไหม เหรอเวลาก็ได้เขาก็มีไหมอย่างที่พูดโนเยอะไรพวกนี้ โอ้บอยเบบี้โอ้บอยไปนี่ แล้วต้นแล้วต้นหอม
ค่ะ
ร้องแบบนี้ไหม
ส่วนใหญ่หนูร้องเอ๊ะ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 ค่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ย นี่ต้นหอมมีมีแฟนแล้วใช่ไหม
แปดบวก
มีคุย
อ่า
แต่ว่าไม่ได้มีแบบคบใครเป็นจริงเป็นจังหรืออะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อก็มีคุย
ก็ตามภาษาคนสวยทั่วไปอ่า
เออนี่ด้วยวัยอย่างงี้พี่ว่าเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวแบบโอเคเลยนะอย่างต้นหอมเนี่ยใช่
ค่ะ ค่ะ
พี่หม่ำต้องดูแลตัวเองเรื่องของรูปร่าง
หนักขึ้นเลยแหละ
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยยัง
ลักษณะส่วน
นั่งอยู่นี่ยังหอมเลยเนี่ยเนี่ยโชยมาเนี่ยพี่บอกตรงเลยว่าโอ้ยนี่คิดถึงเมียมากอยากกลับบ้านเลยนะบอกตรง
นี่ไง เนี่ย คือขนาดพี่นั่งใกล้ๆนะยังมีอารมณ์เลย
ค่ะ
เออ
แล้วผมล่ะจะเหลือเหรอพี่
เฮ้ย
เออ
คุณมีเหรอ
ไม่
มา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 
รู้จักที่จะบริหารเสน่ห์คือหอมชอบนะเวลาที่แบบเราไปไหนมาไหนแล้วมีคนแบบชื่นชอบหรือชมเราอะเรารู้สึกว่าเออไอสิ่งที่เราทำมันถูกทาง
อืม
กลิ่นเนี่ยสำคัญมากกับ
จริงๆ
อืม
การที่จะ เป็นแรงดึงดูดให้คนเนี่ยหันมามองเรา
ใช่
เออ
คือถ้าหันมาปุ๊บสวยด้วยหน้าตาดีด้วยและกลิ่นมันยั่วเย้าแล้วด้วยเนี่ยเขาจะยิ่งมีเสน่ห์ใหญ่เลย ใช่ไหมไง
เออนี่ใช่ใช่อันนี้ใช่จริงใช่อะไร
ดมป่ะ
เพราะวันนี้หอมเนี่ยค้นเจอน้ำหอมที่แบบว่ากลิ่นหอมและติดทนได้นานมากก็คือมาดามฟินค่ะมันต้องลองทำไมดาราถึงใช้เยอะแล้วหอมเป็นคนที่ใช้น้ำหอมมาเยอะมาก
เออ เอามาดูนี่
อ๋อ
มาดามฟินเนี่ย
ฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
ผมเคยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนไม่ใช่เฮ้ยไอ้บ้าไอ้ เฮ้ย นี่มันปลาร้าไอ้บ้า
นี่ฟิน
ฟินอินเลิฟ
ฟิน
อ่า
แล้ว
in love
นี่มอร์ฟิน
ก็มีมอร์ฟีน
นี่
คุณบอยใช้สี
นี่
ดำจะออกเซ็กซี่หน่อย
in black
นี่
ผมฉีดก่อนนอนนะ
เหรอ
ภรรยาไม่เคยให้ได้นอนเลยเอาตรง
มีภรรยายังไงอะ
เหรอ
หอมชอบตรงที่ว่ามันสามารถผสมกันได้แล้วมันเป็นแตกกลิ่นได้หลายกลิ่น
เอออ่า
พี่จริงๆมันไม่ใช่น้ำหอมทะลึ่งนะเพียงแต่
อ่า
อืม
ว่าแค่บอกว่าด้วยความเป็นจริงที่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเสน่ห์มากกว่า
มันเป็นเสน่ห์
อ่า
พอผู้หญิงมันมีเสน่ห์มันเหมือนมีแรงดึงดูดคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ได้
เออ เออ
ลองลองทำดูเป็นเรื่องเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่หอมว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เลยใครเจอเราก็อยากจะคุยอยากจะสนทนากับเรา
อ่า ชุดเซ็ตหนึ่งเท่าไหร่
เซ็ตหนึ่งพันกว่าบาทแล้วก็คือได้หมดเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยถูกกับปุ๋ยคอกอีกเฮ้ย
เออ
ได้หมดเนี่ยออกกำลังกายเหงื่อเหงื่อออกมานี่
ยิ่งผสมกับกลิ่นเหงื่อ
เหรอ
นะพี่กลิ่นจะเป็นอีกแบบแบบ เป็นอีกแบบหนึ่งเลยพี่
ลองดมที่เหงื่อ
ฉีดไปแล้วอันนี้ผมให้ในรายการเท่านั้นนะ
เออ
เออ
ถ้าไม่มีรายการคุณต้นหอมไม่มีโอกาสได้แอมผมนะ
เออ
โอ้เป็นวาสนาดิฉันมากเลยบอกเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
คุณบอย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดับไฟผมไม่ใช้โซฟาก็ได้นะ ก็มาขนาดนี้กันแล้วอ่ะ
กินดีปะ
กลิ่นยังหอมละมุนอยู่ค่ะ
นั่นไง
ยังตัวหอมอยู่ยังตัวหอมอยู่
นี่ แต่ว่ามาดามฟินยังทำงานอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ต่อให้มีเหงื่อขนาดไหน
ฟุ้งค่ะฟุ้ง